เมื่อวาน ได้พูดถึงเรื่องของ ตัววิปัสสนาญาณ ที่เน้น ก็คือเรื่องของวิปัสสนูกิเลส วิปัสสนูปกิเลส ตัววิปัสสนาญาณเองเนี่ย ไม่ได้แปลว่า แต่ละญาณจะต้องใช้เวลา มากมายกว่าจะผ่านไปได้นะ สำหรับบางคนนะโดยเฉพาะพวก สุขาปฏิปทานี่อาจจะพรวดเดียว นะ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีก็ได้นะ แต่สำหรับ สายทุกข์ทั้งหลายเนี่ยทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญาเนี่ยพวกนี้จะค่อยๆ เรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิดนะ ก็จะผ่านแต่ละญาณได้อาจจะใช้เวลา เป็นปี หรืออาจจะต้องใช้เวลาทั้งชาติก็ได้ นะ นี่หลายคน ที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยเจอสภาวะอะไรพวกนี้เลยเนี่ย นะ มีอยู่แค่ สองอย่างก็คือ หนึ่งเป็นผู้ที่เกิดมาด้วย ทวิเหตุกะบุคคลนะก็คือเป็นคนที่ ไม่มีตัวปัญญา หรืออโมหะ ประกอบร่วมนะ คนประเภทนี้ ปฏิบัติยังไงก็ เดินหน้าไม่ได้นะคือไปได้อยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ถึงมรรคผลนิพพานได้นะอาจจะ ได้แค่ความสงบในระดับอุปจารสมาธินะ เข้าไปไม่ถึงฌาน อันนี้เป็นตัววัดนะ แต่สายสมถะเองก็ไปไม่ถึงฌานไม่ถึงอัปปนาสมาธินะ ถ้าในสายวิปัสสนาเองก็ไม่เห็นความเกิดดับ นะที่เรียกว่าอุทยัพพยญาณนะ เข้าไปไม่ถึงความเกิดดับเท่านั้นพอไม่เห็นความเกิดดับก็แปลว่า ไม่เห็นไตรลักษณ์นะเมื่อไม่เห็นความเป็นไตรลักษณ์นะ ก็ไม่สามารถที่จะยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาได้นะเพราะตัวไตรลักษณ์นั่นแหละคือตัววิปัสสนานะ ปัญญาที่เห็นความ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละคือปัญญาที่จะต้องไปเห็นความเกิดความดับ ของรูปของนามอันนี้เป็นตัววัดอย่างหนึ่ง มันใครที่ สามารถปฏิบัติจนถึงฌานได้ก็แปลว่า จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยเฉพาะ พวกที่มีสมถะเป็นฐาน นะพวกนี้เวลาปฏิบัติก็จะไม่มีความทุกข์มากมายนักนะเพราะว่า นะมี วิหารธรรมอยู่ก็คือมีจุดพักให้กับจิตอยู่ นะพอเจอความทุกข์มากๆนะก็ ลงไปหลบอยู่ในฌาน จนกระทั่งจิตมีกำลังขึ้นมาใหม่แล้วออกมาลุยต่อ อย่างนี้เป็นต้น นะส่วนพวกที่ นะมีวิปัสสนานำ นะ สมถะมีกำลังน้อยนะ พวกนี้ อาจจะสาหัสสากรรจ์หน่อยเวลาปฏิบัตินะ พอเลยวิปัสสนูกิเลสวิปัสสนูปกิเลสไปแล้วนี่ นะเพราะว่ามันจะต้องเจอแต่ทุกข์ล้วนๆนะ ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่ถึงธรรมแค่นั้นแหละนะ แต่ว่าบางคนไม่ได้เป็นเพราะเหตุนั้นเป็นเพราะว่า ไม่ได้ปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องนะ พระเจ้าสอนว่าอย่าดูถูกตัวเอง นะว่าเราจะทำดีไม่ได้หรืออย่าดูถูกตัวเองว่า นะเราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้นะ หลายคนต้องพยายามมากนะโดยเฉพาะเบื้องต้นนะ ต้องใช้ความพยายามมากกว่าจะ มีสภาวะต่างๆเกิดขึ้นได้นะ บางคนอาจจะไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้น นะแต่มันจะต่างตรงที่ว่าบางคน นะในเบื้องต้นในปฏิบัติง่าย นะรู้สึกว่ามีสมาธินู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย นะมีสภาวะเกิดขึ้นเยอะนะแต่พอไปเจอทุกข์จริง กลับถอยก็มีนะ ไปต่อได้ยาก เพราะกลัวความทุกข์นะ บางคนปฏิบัติเบื้องต้นในแสนเข็ญเลยแต่ว่า นะพอมันเดินหน้าทีนี้ มันเอาเป็นเอาตายแล้วนะไม่กลัวตายแล้วเพราะว่าเจอทุกข์มาเยอะแล้ว ไม่หวั่นไหวความทุกข์แล้ว นะเป็นธรรมดาอย่างนี้นะ แล้วโดยส่วนมากคนที่จะไปเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นนะพวกนี้ทุกข์สาหัสสากรรจ์ทั้งนั้นนะต้องเรียนรู้รายละเอียดทั้งหมด นะโดยเฉพาะพวกที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนเนี่ยนะ พวกนี้จะต้องเจอทุกรูปแบบทุกมุม นะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องไปสอนคนอื่นต่อเพราะว่าตั้งใจไว้อย่างนั้นนะมีความปรารถนามาอย่างนั้น นะบำเพ็ญบารมีมาอย่างนั้นนะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ปรารถนาว่าจะต้องไปสอนใครอย่างนี้นะ โดยว่าในสายที่เป็น เขาเรียกว่าปัจเจกพุทธะนะ ตัวนี้ปรารถนาที่จะแค่ดับทุกข์แก่ตัวเองเท่านั้นนะพวกนี้ก็สอนคนอื่นไม่ได้ นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะต้องไปเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้านะ บางคนก็ นะ ละความปรารถนานั้นซะก่อนนะ นะเมื่อ ถอนความปรารถนานั้น นะก็ไม่ได้ไปจนถึง เป็นพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้านะก็เป็นสาวกพุทธะนี่แหละ นะ แล้วก็ไม่มีอุปนิสัยที่จะต้องไปสอนใครไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตใครอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้ก็ไปดูสภาพจิตตัวเอง นะบางคนพอภาวนาไปเดินหน้าได้รวดเร็วนะ แต่พอถึงจุดหนึ่งไม่ยอมเดินต่อนะที่เขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ นะพอถึงจุดนี้ก็จะถอยหลังละ นะปฏิบัติได้อย่างมากที่สุดก็แค่นี้นะเพราะว่าปรารถนาพุทธภูมิเอาไว้ นะปรารถนาพุทธภูมิก็แปลว่ายังไม่บรรลุอะไร ใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่า จะต้องบำเพ็ญบารมีให้ถึงที่สุดเสียก่อนนะ ก็ต้องใช้เวลายาวนาน นะต้องช่วยเหลือคนโน้นคนนี้เสียก่อน นะก่อนที่ตัวเองจะถึงความดับทุกข์ได้เป็นต้น นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปสังเกตดูตัวเอง นะ มันพวกที่เขาปรารถนาพุทธภูมินี่ต้องเป็นคนที่พร้อมจะ เสียสละให้แก่ผู้อื่นยอมเหน็ดเหนื่อย นะทุกปางตายขนาดไหน ก็มีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่อย่างนั้นแหละนะ พวกนี้ก็ปรารถนาพุทธภูมิเอาไว้นะสภาพจิตเขาใหญ่มาก นะ แต่ถ้า คนที่ไม่ได้ปรารถนาอย่างนี้นะก็จะไม่ค่อยจะสนใจคนอื่นเท่าไหร่นักเขาจะทุกข์ร้อนคนอื่นจะเป็นอะไรก็ กรรมใครกรรมมันนะสนใจแต่ตัวเอง นะทำยังไงตัวเองถึงจะดับทุกข์ได้เท่านั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องของอุปนิสัยเฉพาะตน ตามที่เราได้ปรารถนาไว้ตั้งแต่ภพชาติไหนก็ช่าง นะ แต่อย่างไรก็ตามนะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกเราปรารถนาอะไรเอาไว้นะหรือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า นะเราจะถึงมรรคผลนิพพานหรือเปล่าในชาตินี้นะ ที่สำคัญจริงๆก็คือ เราทำความเพียร มากพอแล้วหรือยัง นะ พระเจ้าสอนว่าให้เราขุดให้มันถึง นะ ถ้าขุดไม่ถึงเนี่ยก็คิดว่าตัวเองไม่มีบุญวาสนาบารมีที่จะทำอย่างนี้นะ บางคนปฏิบัติเยอะๆแยะๆนะ เล่นๆหัวๆนะ มันก็เดินหน้าไม่ได้นะ เดินหน้าไปได้ก้าวหนึ่งก็ถอยหลังมาอีกก้าวหนึ่งอยู่อย่างนั้นนะ พอเจอความทุกข์หน่อยถอยละ นะไม่มีความเพียรที่มันต่อเนื่อง นะอย่างนี้การภาวนาก็เป็นไปได้โดยยาก นะ อย่าว่าแต่มรรคผลนิพพานเลยวิปัสสนูกิเลสวิปัสสนูปกิเลสก็ไม่เคยเจออย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะอย่าเพิ่งคิดว่าเออเรานี่มีวาสนาที่ นะ จะปฏิบัติให้ได้รับผลอะไรหรอกเพราะฉะนั้นฉันไปทำบุญอย่างอื่นดีกว่าอย่างนี้นะ ไปสังเกตดูเถอะแม้กระทั่งทำบุญอย่างอื่นก็ ทำไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะทำเยอะๆแยะๆนะ ทำน้อยหวังผลมากนะ แต่เรามีนิสัยอย่างนี้นะ ไอ้เรื่องที่จะ ภาวนาให้มันได้ผลก็เป็นเรื่องยาก นะเอาตัวเองเป็นหลักอย่างนี้นะ เห็นแก่ตัว นะคนอื่นจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขาถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าการแม้กระทั่งการภาวนาเองก็เป็นไปได้โดยยาก นะเพราะว่า การภาวนาในเป้าหมายหลักจริงก็คือการ ละความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนหรือละความยึดถือว่า มีตัวมีตนนะ อันนี้คือเป้าหมายหลักเพราะฉะนั้น ลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะ เรามีความเพียรมากพอแล้วหรือยังนะ บางคนก็ต้องอาศัยความเพียรอย่างแรงกล้านะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้สั่งสมบุญบารมีทางด้านนี้มาเลย นะ บางคน ไม่ได้ใช้ความเพียรมากมายขนาดนั้นสภาวะก็เดินหน้าได้ดี นะปฏิบัติก้าวหน้าได้ดีนะ แต่ก็เป็นเรื่องประหลาดนะเพราะเจอมาหลายเคสแล้วก็คือบางคนก้าวหน้าเร็วมากแต่พอถึงจุดหนึ่งก็หยุดเอาดื้อๆนะไม่ยอมไปต่อ นะ ไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องทำมาหากินเรื่องทางโลกเรื่องครอบครัวอะไรไป นะกลับไม่ยอมเดินหน้าต่ออย่างนี้ก็เยอะนะ บางคนดูเหมือนเยอะๆแยะๆเรื่อยเปื่อยนะ ไม่ค่อยจะสนใจอะไรสักเท่าไหร่นักนะแต่พอเจอทุกข์บีบคั้นหนักๆเข้าก็ ทุ่มเทเอาเป็นเอาตายแล้วก็เดินหน้าได้เร็วอย่างนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง ตอนนี้ถ้าเกิดว่า มันยังไม่ค่อย เห็นผลอะไรจากการภาวนาเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีความเพียรสักเท่าไหร่หรอก นะ นี่ถ้ามันมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะเรื่องของสมาธินะ ถึงบอกว่าอย่าไปแยกนะว่า ฉันจะไม่ปฏิบัติสมถะหรอกฉันจะปฏิบัติวิปัสสนาอย่างเดียวเนี่ยอย่าไปแยก เพราะยังไงสมถะและวิปัสสนามาคู่กันอยู่อย่างนี้นะ เมื่อเราลงมือปฏิบัติพูดยังไงคือถ้ามันไม่สงบ นะมันก็จะต้องเห็นสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเรียกว่ามันพิจารณาอารมณ์ทั้งหลายอยู่ก็คือปัญญา ที่มันทำงานอยู่ นะถ้าเมื่อไหร่ที่จิตมันเหนื่อยล้าแล้วมันก็ลงไปพัก นะสงบชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ออกมาพิจารณาอารมณ์ต่างๆใหม่ นะมันจะเดินคู่ไปอยู่อย่างนี้ นะ ตลอดสาย แล้วส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนี้ซะด้วย ไอ้ที่จะไม่มีสมาธิเอาซะเลยนี่ นะก็มีน้อยนะ ยังไงก็ต้องมีแทรกเข้ามาบ้าง นะเพราะฉะนั้นขอให้เราลงมือฝึกไปเถอะนะ แต่นี้ถ้าเกิดว่าเอ๊ะมันยังไม่เห็นประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติหรือฉันไม่ได้ต้องการมรรคผลนิพพานอะไรทั้งสิ้น นะฉันก็แค่มาอยากจะมาพักจิตบ้างมาคลายความเครียดบ้าง หรือมาศึกษาเรียนรู้บ้างให้มันรู้ว่า การภาวนาคืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขออย่างเดียวก็คือเจริญสติให้มันต่อเนื่องไป นะค่อยๆฝึกฝนตัวเองไปอย่างเงี้ยนะสักวันหนึ่งที่ นะ มันสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมาเองนะผลไม้นั้นนะ ถึงเวลาที่บารมีมันเต็มของมันแล้วเนี่ยทีนี้มันจะเอาเป็นเอาตายเองกับการปฏิบัติภาวนา นะแล้วเราจะเห็นเองว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องของศาสนาไหนทั้งนั้นนะไม่ใช่เรื่องของความงมงาย นะเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยสมาธิอย่างแรงกล้าจริงๆนะมันถึงจะก้าวหน้าหรือมันถึงจะเดินผ่านไปได้ นะ เหมือนคนที่งมงายไม่มีทางที่จะเดินได้เลย นะพูดง่ายๆคือมีแต่ศรัทธาอย่างเดียวแล้วปัญญาไม่มาด้วยอย่างเงี้ยนะ การปฏิบัติภาวนาจะทำให้ก้าวหน้าเป็นไปได้โดยยาก นะมันไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีจริตอุปนิสัยยังไงก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ปฏิบัติได้ทั้งนั้น นะเพราะเมื่อแบ่งตาม จริตของ ผู้เจริญวิปัสสนาแล้วก็มีอยู่แค่สองเรื่องนั่นแหละก็คือพวกที่ จะเป็นเจโตวิมุตติหรือเป็นปัญญาวิมุตตินะ ถ้าเจโตวิมุตติเนี่ยพวกนี้สมาธิเยอะหน่อยแค่นั้นเองปฏิบัติ แล้วมีสมาธิเป็นตัวนำมานะตัวสมถะนำมาก่อน นะสมถะคือความสงบสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตนะ มีกำลังมากหน่อยพวกนี้ก็ปฏิบัติได้ง่ายหน่อย นะแล้วผลที่จะตามมาก็คือเรื่องของอภิญญาจิตอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะฤทธิเดชทั้งหลายที่มันจะเกิดตามมานะส่วนพวกที่นะเป็นปัญญาวิมุตตินะ พวกนี้อาจจะมีสมาธิน้อยหน่อย นะมีปัญญาแรงกล้านะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะทั้งสายเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติเนี่ยล้วนแล้วแต่ ต้องมีความเพียรทั้งนั้นนะไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆแล้วมันจะบรรลุมรรคผลอะไรขึ้นมาได้ นะหรือได้นั่งฝันเอาหรือนั่งฟัง YouTube แล้วก็บอกว่าจะบรรลุมรรคผลนะเป็นไปไม่ได้ ต้องอาศัยการฝึกฝน นะความเพียรที่มันต่อเนื่องทั้งนั้น นะค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปแต่เราจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเอง นะทีละนิดทีละหน่อยนะ พอฟังดูหลายคนปฏิบัติมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละนะ นะ มันจะไม่ใช่เรื่องง่าย นะฟังดูมันจะเข้าใจง่ายนะแต่เวลาเจอสภาวะจริงๆนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะบางคนก็เข้าใจง่ายบางคนก็เข้าใจยาก นะหรือบางคน ก็เข้าใจเอาเองนะหรือคิดเอาเองว่าฉันถึงขั้นโน้นขั้นนี้แล้วนะ โดยเฉพาะพวกที่มีสมาธิมากหน่อย นะจิตสงบง่ายนะสมาธิไปข่มเอา นิวรธรรมเอาไว้นะ ข่มกิเลสเอาไว้นะกิเลสไม่ค่อยจะฟูขึ้นมาสักเท่าไหร่ก็จะรู้สึกว่า นะตัวเองนี่น่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานอะไรแล้วหรือใกล้จะบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วเงี้ยนะ มันจะมัวไปคิดเอาเองนะ ดูมันเรื่อยไปอย่าไปไว้วางใจมันนะ เรียกว่าไอ้ตัวกิเลสเนี่ยมันหลอกเนียนดีนักแล นะ กิเลสก็เกิดที่จิตปัญญาก็เกิดที่จิตนะ กุศลอกุศลมันเกิดที่จิตทั้งนั้นอาศัยจิตทั้งนั้น นะ เรารู้อะไรกิเลสก็รู้อย่างนั้นนะ ต้องบอกว่าบางทีรู้ไอ้ที่บอกรู้อยู่เนี่ยบางทีมันเป็นอวิชชานะไม่ใช่ตัววิชา นะไม่ใช่ตัวปัญญาที่จะเข้าไปรู้นะมันกลายเป็นอวิชชานั่นแหละคิดว่าตัวเองรู้ คิดเอาเองว่าฉันรู้อยู่เงี้ยโดยเฉพาะ นะใครที่บอกว่าไม่ ค่อยมีเวลานั่งสมาธิเดินจงกรมสักเท่าไหร่แต่อาศัยการรู้สึกตัว หรือบางคนก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันรู้สึกตัวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเงี้ยนะ ส่วนมากก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นนะ ว่าฉันรู้อยู่แล้วฉันรู้อยู่แล้วรู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะนั้นเป็นเรื่องที่ ไปหมั่นสังเกต สำรวจตรวจสอบดูตัวเองโดยเฉพาะตัว วิปัสสนูปกิเลสเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ นะฉันรู้นะ ฉันใกล้จะบรรลุมรรคผลแล้ว นะหรือฉันเป็นพระอริยะอรหันต์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมี ฉันขึ้นมาอยู่ในใจหรือตัวกูของกูขึ้นมาอยู่ในใจ พอเอาเข้าจริงแล้วไม่มีใครต้องบรรลุอะไรนะ อัตตาตัวตนที่แท้จริงมันไม่เคยมี นะมีแต่ ปัญญาที่เข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงจนถึงที่สุดนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นท่านผู้บรรลุจริงยังเป็น แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะถ้าจะพูดตามสมมุตินะ แต่ในความรู้สึกท่านนะไม่มีใครจะต้องเป็นอะไร นะ ไม่ได้มีความรู้สึกมานะทิฏฐิขึ้นมาว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่ใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะละตัว อุปทานไปแล้วนะ ละความยึดถือผิดๆออกไปแล้ว ละตัวอหังการมมังการทั้งหลายเนี่ยนะอหังการมมังการก็คือความรู้สึกว่ามันมีตัวกูของกูอยู่นี่แหละนะมันถูกละไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะ จึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องเป็นอะไรหรือไม่มีเราจะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะมันจึงเบาสบายไม่มีเรื่องต้องแบกต้องหาม ไว้ในใจนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ค่อยๆมันฝึกฝนไปจะทำอะไรก็มีสติรู้ตัวอยู่ในขณะเดียวกัน ถ้ามีเวลา นะที่จริงแล้วทุกคนมีเวลาทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง นะก็คือหาเวลานั่งสมาธิ บ้างนะให้เป็นอุปนิสัยไป นะชาตินี้มันอาจจะยังไปไม่ถึงไหนก็ช่างมันนะ แต่ว่าเมื่อเราค่อยๆสั่งสมไปวันหนึ่ง มันจะต้องเต็มจนได้นะน้ำหยดลงทีละหยดยังเต็มกะละมังได้เต็มโอ่งได้ นะ ถึงวันหนึ่งมันเต็มของมันเองจนได้นะเพียงแต่ว่าลงมือฝึก นะ ถ้าภาคเพียรพยายามให้มันมากพอแค่นั้นเอง นะท้อได้แต่อย่าถอยแค่นั้นนะลงมือฝึกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวการทั้งโลกนะก็ทำไปใครมีหน้าที่ศึกษา ก็ศึกษาให้มันถึงที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาศึกษาเรียนรู้ได้นะ ทำงานให้มันดีที่สุดนะ ครองชีวิตให้มันดีที่สุดไงดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะทำให้มันดีที่สุดในทางโลกนะเดียวกันทางธรรมก็ทำให้มัน เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ คนที่จะประสบความสำเร็จรู้แล้วเราต้องทำงานหนักทั้งนั้นนะไม่มีใครมานั่งฝันเอาแล้วก็บรรลุ อะไรขึ้นมาได้นะบรรลุผลอะไรขึ้นมาได้นะมันเหมือนกันทางธรรมก็อย่างเดียวกัน ล้วนแล้วแต่ต้องทำงานหนักทั้งนั้น นะแต่ว่าอย่าหนักอย่างโง่ๆนะหนักด้วยการพินิจพิจารณาด้วย นะบางคนทำงานหนักมาทั้งชีวิตนะก็ยากไร้อยู่เหมือนเดิมนะนั่นแปลว่า นะทำอย่างโง่ๆนะไม่ได้ นะปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทางธรรมก็เหมือนกันอย่าขยันอย่างโง่ๆนะขยันให้มันถูกที่ด้วย นะมันถึงจะก้าวหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ฝากไว้แค่นี้ เราสวดมนต์